อืม อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย โอ้อร่อยอร่อย นี่อร่อยมากเลย โอ้ อร่อยจริงๆเลย อร่อยมากเลย อร่อยอร่อย ตัดออกมา
เจี๊ยบ
อร่อย
หวานเจี๊ยบ หวานเจี๊ยบ
สวัสดีครับ วันนี้ผมเปียวชุมแพคนมักม่วน จะพาไปเอามิมหรือ ผึ้งน้อยนะครับ เดี๋ยวตามมาครับ ก็จุดครับ
โอ้กองเชียร์ครับ นี่กองเชียร์ครับ เราจะมาดูครับว่าจะปากโปหรือเปล่าครับ ปากจะโปหรือปากจะไม่โปครับ เอาขอเสียงกองเชียร์หน่อยแล้วโอ้โห กองเชียร์เยอะมากเลยอะ โอ้โห โอ้โห กองเชียร์เยอะมากครับตัดเลยครับ ขี่มาแล้วครับโอ้ยจานเปียวครับ เอ้ยถึงรูปไม่หล่อแต่หากินหมานครับนี่ผึ้งครับผึ้งเล็กครับผม นี่เราไม่ทำร้ายเขานะครับเราปล่อยเขาไปนะครับวันนี้ผึ้งเล็กนะครับ โอ้โหบรรยากาศ background ข้างหลังครับเป็นห้องน้ำอย่างดีเลยครับ <laughs> ไปดูกันสิครับว่าจะเอาออกอย่างเลย โอ้โห
ผึ้งเล็กนะครับ หรือมิม
เออ บ้านเราเรียกว่ามิมเนาะคุณเปียวเนาะ
แต่ว่าหัวหัวน้ำน่าจะเกือบจะหมดนะฮะ
ก็ก็มีอยู่พอได้อยู่มันไม่ใช่เดือนห้านะมันเลยเดือนห้ามาแล้ว
ครับพอได้อยู่
นี่โอ้โหนี่ครับมี โอ้เด็กๆนี่ชอบเลยครับเดี๋ยวเอา
เดี๋ยวเดี๋ยวหาอะไรไล่มันก่อน
ผึ้งเล็กให้เด็กๆลองชิมดู ครับ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบไหม
หวานเจี๊ยบครับ
โอ้กินหวานเจี๊ยบเลยเหรอ
ครับ
หวานเจี๊ยบ
นะ
หวานเจี๊ยบ
หวานเจี๊ยบเจี๊ยบหวานเจี๊ยบ
อร่อย อร่อย อร่อยมากเลย โอ้อร่อยอร่อย อร่อยมากเลย โอ้ อร่อยจริงๆเลย
โอ้ โอ้ย
อร่อยมากเลย
โอ้ย
อร่อยจริงๆเลย อร่อยอร่อย เอากัดหน่อยมั้ง
เดี๋ยวนะ